เดี๋ยวเป่ากันเด้อเป่าโบราณแทงเป่าโบราณแทงโบราณแทง เป่าโบราณโบราณ เออ เออ อย่าอมนะเออ
มาครับขอบคุณอาจารย์ขอบคุณครับ ค่าค่าเช็คสามครับ